สิ่งที่มันสำคัญก่อนคำคำว่าแผ่นดินเนี่ยมันคือปากท้องของคนที่อยู่ตามชายแดนเปิดด่านให้เร็วที่สุดครับสำคัญที่สุดเรานำเข้าของจากเขาเนี่ยประมาณ สามหมื่น ล้านแต่เราขายให้เขาเนี่ยแสนสี่ปิดด่านกระทบต่อบ้านเรามากกว่าเปิดด่านที่ไม่ได้เกี่ยวข้องหรือไม่ได้ใกล้เคียงกับจุดปะทะเนี่ยเปิดด่านได้
เราได้หารือเรื่องการผ่อนปลนให้มีการผ่านแดนประเภทและบางจุดเพื่อลดผลกระทบต่อภาคธุรกิจและการขนส่งข้ามแดนอนุญาตให้มีการขนส่งสินค้าผ่านจุดผ่านแดนบางจุดที่ไม่มีปัญหาด้านความมั่นคงการผ่อนปลนเนี่ยเราไม่ได้ผ่อนปลนบุคคลนะครับคนยังไม่ได้นะครับเอารถขนส่งสินค้าอย่างเดียวควบคุมด้วยจำนวนเที่ยวต้นเหตุไม่ใช่เกิดจากฝ่ายไทยและกับกัมพูชาด้วยคนยกเรื่องนี้นะครับต้นเหตุคือประเทศที่สาม
แผ่นดินสำคัญกว่าปากท้องไว้ทีหลัง
โอเคครับ
เหตุผลที่ไม่สมควรเปิดก็คือหนึ่งการพนันแล้วแล้วอะไรต่ออีก
แล้วก็ความมั่นคงนะฮะช่องใหญ่ๆอย่างเขาค้าขายคือเขานั่นก็โอเคอยู่ฮะ
ควายที่ไม่ได้เข้าสวนมาสองเดือนแล้วค่ะไม่มีรายได้เข้าบ้านแม้แต่บาทเดียว
แต่ในความรู้สึกของเราปิดกับเปิดเนี่ยเรามั่นใจอย่างไรมากกว่า
เปิด
อยากให้เปิด
เพราะว่าถ้าบ้านมันก็พวกค้าขายมันจะได้ค้าขายแล้วค่ะมองที่มันบอกกระทบบอกกระทบรุนแรงมองที่แบบว่ามันยิ่งกันแห้งจริงๆนะถ้าปิดตายได้ก็ดี
ไม่เหมาะสมเราไม่ได้เรียกร้องให้เปิดด่านนะเรียกร้องว่าเออให้คุณมาดูพื้นที่ที่เขมรยึดที่เราไปแล้วก็ให้เอาที่เราคืนมาจัดสรรให้เสร็จก่อนปักเขตปักแดนให้เสร็จเราเดือดร้อนแค่พื้นที่ทำกินปิดไปอย่างนั้นเลยค่ะให้เขมรมันอดตายไปเลย
มันไม่น่าไม่น่าจะเปิดด่านค่ะยังไงก็ต้องดันเขมรออกก่อนดูสิปะทะกันอย่างเงี้ยเขมรดันตลอดไม่ใช่คนไทยนะยั่วยุตลอดเวลา
ไอ้ไอ้เรื่องเปิดนี่อยากให้เปิดอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันกระทบทุกคนอะตอนเนี้ยอยากให้ค้าขายกันแต่ภายใต้ภายหลังจากที่เราอะตกลงเรื่องพรมแดนกันเสร็จก่อนไหมอะเราทำเป็น step อย่างนี้ดีกว่าไหมอะถ้าเปิดตอนนี้ก็มีค่าเท่าเดิมเพราะว่าถ้าเราเคลียร์ตรงเนี้ยไม่ได้เดี๋ยวก็เป็นการเปิดเปิดปิดปิดยิ่งเสียหายเข้าไปใหญ่ถ้ามาอยู่ตรงนี้จะรู้เลยว่าฝั่งนู้นเขาไม่ฟังอะไรเราเลยแต่ส่วนของจานเนี่ยมันยังไม่ได้รับการแก้ไขเลยอะอย่างเราเองเราสิ้นหวังเลยนะว่าเรื่องทวงคืนแผ่นดินไทยเนี่ยเราว่าไม่ได้แล้วแหละเพราะเราเปิดด่านปุ๊บเหมือนเรายอมแล้วเนี่ยเปิดด่านเนี่ยเหมือนไปเอื้อประโยชน์ให้เขาอะเราสิ้นหวังอะบอกตรงเราสิ้นหวัง
เขาไม่ได้ต้องการให้เปิดพรมแดนแต่เขาไม่อยากจัดการให้เบ็ดเสร็จให้เขาอยู่แบบปลอดภัยไม่ต้องพะวงอีกต่อไปคุณรู้ไหมเขาไม่กล้าไปทำมาหากินรู้ว่าทางนั้นเพิ่มกำลังมาเท่าไหร่แล้วจะเปิดทางเมื่อไหร่ค้าขายที่อื่นกับประเทศอื่นเยอะแยะแต่ทำไมไม่ขายทำไมต้องตรงกับประเทศนี้มันมีอะไรดีกันนักกันนะเนี่ย
ชาวบ้านนะครับต้องสูญเสียที่ทำกินให้กับ เพื่อนบ้านตราบใดที่การปักปันเขตแดนยังไม่จบการผลักดันชาวกัมพูชากลับประเทศมันไปได้ มันไม่มีวันที่จะเปิดได้หรอกครับท่านรู้ไหมครับตลาดช่องจอมตลาดชายแดนช่องจอม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พ่อค้าแม่ขายเป็นคนเขมรแล้วใครครับที่มันได้ประโยชน์ถ้าไม่ใช่คนเขมร
โดยได้มีชาวกัมพูชาบอกว่าอยากให้ปิดตลอดไปเลยเพราะไทยนั้นส่งออกไปกัมพูชามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประเด็นปิดชายแดนกับประเทศไทยเขมรไม่เคยสนใจยิ่งปิดนานเขมรยิ่งมีความสุขเขมรยิ่งกำไรแต่ว่าคนขาดทุนคือประเทศไทยอุตสาหกรรมของไทยนั้นต้องพึ่งพาแรงงานจากกัมพูชาและสินค้าไทยจำนวนมากต้องส่งออกไปยังกัมพูชายิ่งปิดนานยิ่งกระทบไทยมากกว่ากัมพูชาเพราะสินค้ากัมพูชายังสามารถหมุนเวียนภายในประเทศได้ส่วนของไทยต้องรอให้กัมพูชายอมเปิดด่านอีกครั้งแม้แต่เรื่องแรงงานมันก็ชัดเจนว่าไทยขาดแรงงานต่างด้าวไม่ได้
ลองปิดดิลองปิดดิจริงๆกัมพูชาไม่ได้พึ่งพาไทยหมายถึงว่าไทยเกินดุลกัมพูชามากเลยเพราะฉะนั้นการปิดถ้าปิดเมื่อไหร่ก็ชิบหายวันนั้นอ่ะกูอยากรู้เหมือนกันนะมันมีศักยภาพขนาดไหนวะ
ก็เป็นยังไงบ้างพี่น้องชาวไทยสินค้าส่งออกได้หรือเปล่ามีเงินกินข้าวหรือเปล่า
ถ้าหลังจากนี้ประเทศไทยกับกัมพูชากลับมาเป็นปกติเหมือนกับที่ทางฮุนมาเน็ตเรียกร้องคนเขมรทุกคนจะเดินทางกลับมาทำงานที่ประเทศไทยกันอยู่หรือเปล่ารวมถึงจะยังคงใช้ธงไทยกันเหมือนเดิมหรือเปล่าซึ่งคำตอบก็เป็นเอกฉันท์นะครับเรื่องของไทยเนี่ยพวกเขาจะไม่ใช้แต่เรื่องจะไปทำงานที่ประเทศไทยเนี่ยรู้สึกว่าจะยังคงต้องการกลับมาทำงานกันอยู่
กูว่านะอย่าเพิ่งเปิดแต่ดีดีสุดอะนะไม่ต้องรีบนะพวกกูไม่รีบครับน่าจะปิดสักปีสองปีนะหรือปิดตายแม่งไปเลยนะเพราะขอทานอย่างพวกกูนี่ไม่ได้ไปซื้อของพวกมึงนี่คือ เดือดร้อนกันใช่ไหม
ไม่คือไม่ค่ะ ไม่เปิดด่านค่ะ พวกเราไม่อยากเปิดด่านค่ะ ปิดถาวรเลยก็ได้ค่ะ
ปิดไปเลย ปิดถาวรไปเลยกูไม่โง่แล้วที่พวกมึงบอกว่า คนไทยประชากรประชาชนอยู่ติดชายแดน เขาจะเดือดร้อนกันเรื่องของมึง